เจื่อนสิจ๊ะ ดาราหนุ่มเปิดโหมดง้อแฟน สุดท้ายนอกจากไม่หายยัง น่ารักมุ้งมิ้งสุดๆสำหรับคู่รักมาราธอนยังนักแสดงหนุ่ม ไผ่ พาทิต และนางเอกสาว น้ำตาล พี่เจ้าไม้หันอากาศโกกนา แต่ล่าสุดไม่รู้ว่าพี่ไผ่ไปทำอะไรขอไม้หันอากาศดอกขัดใจนุ้งง้อน้ำตาลหรือเปล่า ถึงได้โดนงอนเอา จนต้องงัดสารพัดวิธีมาง้อแต่ก็ไม่หายองอมสักที จนต้องใช้ไม้เด็ดด้วยการทำตลกใส่แฟนสาว หวังไว้ว่ายังไงแฟนสาวก็ต้องหายงอนแน่ๆแต่บทสรุปที่ได้กลับไม่เป็นอย่างที่คิด โดยไผ่โพสต์ภาพเผยให้เห็นโมเมนต์ที่เจ้าตัวกำลังตามง้อแฟนสาวที่กำลังนอนปุ๊บป่องใสอยู่ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแอปไพพาร์ติ พร้อมแคปชั่นระบุว่า แฟนงอน ง้อไม่หาย ก็ตลกใส่ไปเลยครับ สรุป โดนด่า ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า โถกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมเอ็นดูจริงๆพ่อเอ๋ย